สรุปครับ ให้ไล่มาเบิ่ง
ซ้ำนี่แหละครับ
ปาดหัวน้ำอ้วนอยู่เลยนี่ เบิ่งเด้อ
เกือบซ้ำแขนเพราะว่ามันแตกออกไปน้ำ
ทุ่มเทครับ
ข้างแรกครับ ถือว่าโอเค
มีอุปกรณ์ ใช้อุปกรณ์นะเบิ่งเด้อ เอาใส่นี่เบา
แมนครับ
ครีมแต่งกิ่งเอาจะขึ้นใส่แดดนะ
นี่ครับ อันนี้แล้วก็อันนี้
โซ่โซ่โซ่ มือลูกบอกเลยไหม แกะออกเลย เอาปลาคาบออกรถ เคี่ยวเลยค่อยๆเคี่ยว ลงหัวน้ำ
แมนบ่ล่ะครับ เทื่อแรกด้วยครับมันยังตื่นๆอยู่ โอ้ห้างแตก ขอโทษขออภัยครับ
เอาไปใส่ เอาคือบอกมาหน้ามันแตก
มันก็มีเท่านี้แหละครับ ห้างมันอยู่ทางนี้ โอ้
ตะวันวะ กัดโซ่จะบายนะ ขายได้จักร้อยนี่ ได้จักร้อยโอ้ยทางอย่าติงอย่าหักดูไรอวยอวย อวยทางไหม
เจ็บเบอร์เลย
ทางเป๊ะเลยไปซะเด้อเพทางไม่เด้อเฮาเอาแบบว่าทำไรห้ามให้แม่มันตายเขาจะได้ไปทาง
บ่ตายแม้แต่แม่เดียวครับ
ป๊อดหัวหน้ำไหมสีเหลือง นี่แหละเป็นยา ฝากขายแน่นี่
ผู้ใดสนใจสั่งได้นะครับ สั่งผ่านผู้บ่าวนอนนา
ห้างจังหวัด
บ่าวนอนนาเป็นผู้จัดการ
ห้างจังหวัด
ตามสภาพห้างครับ
ห้างนี่500
โอ้บ่ปานนั้น
ผมบอกมันขาย500เท่าไหร่นี่
150ครับส่ำนี้
บ่เอา150แต่เดือนหาเด้
แม่นครับ
ลูกก็ว่าปานใดโอเคโอเคขอบคุณหลายๆครับจะเริ่มฝากกดติดตาม
ขอบคุณครับ
ช่องให้ผู้บ่าวนอนนาด้วยครับมื้อนี้เป็นตากล้องให้เขาครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ